แท่งเทียนนะครับ ใน H1 ใน 1 ชั่วโมงครับ ให้ตั้งค่าหน้ากราฟของเราให้เป็นเส้นแบ่งวันก่อนครับ คือเราจะนับจากแท่งเปิดวัน คือเวลาตี 4 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มา 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 เราจะเห็นจุดว่ามันเป็นจุดที่ถ้าเราเข้าบาย มันก็จะพุ่ง แล้วก็รอเซลกลับ แล้วก็บายกลับ เราจะทำให้เราจับจุดในการเข้าออเดอร์ง่ายขึ้นตรงจุดนี้ครับ แล้วทีนี้เรามาดูวันถัดไปครับ ถัดไปก็เหมือนกันครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เห็นไหมครับ 16 ครับ นี่แหละที่ให้ไปทำ เพราะว่าเพื่อเก็บสถิติ สร้างความมั่นใจให้เราในการออกออเดอร์ แล้วก็มาสังเกตแรงวิ่งอีกทีหนึ่งครับว่า แล้วก็มาฝึกวิเคราะห์ทางเทรนด์ แล้วก็เอาข่าวด้วยครับ ถ้าวันไหนมีข่าวเราก็ดูข่าวไปด้วยครับ สถิติมัน 90% อยู่แล้วครับ เพียงแค่ว่าเรามาเอาข่าวกับเทรนด์มารวมกันให้มันได้ 100% ให้ได้ มาดูอีกทีนะครับ วันหนึ่งเป็นตัวอย่างครับ แต่ให้ทุกคนไปทำย้อน 3 เดือนนะครับ ที่ผมทำแค่ตัวอย่างนี่ครับ 3 วันเอง วันนี้เหมือนกันครับ ที่ 4 5 6 7 8 9 อันนี้ชั่วโมงข่าวนะครับ ข่าวของนิวซีแลนด์วันนั้น 9 10 11 12 13 14 15 16 เห็นไหม 16 เราจะรู้เลยว่า เออ มันขึ้นสูงแล้ว สถิติข่าวเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เซลสบายใจเลยครับ ก็ลงมาอย่างน้อยๆ ก็ 1,000 จุด เราจะบายกลับอีกก็สบายใจได้เลยครับ มันจะทำให้เราจับจุดในการเข้าออเดอร์ได้ง่ายขึ้น นี่ก็เหมือนกันครับ ลงมานี่ทั้งวัน แต่เราก็ยังทำกำไรกันได้ ทั้งๆ ที่เราก็ไม่รู้ทิศทางว่ามันจะไปทางไหน 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เห็นไหมครับ 16 ปุ๊บ พอเราเริ่มสังเกตว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ เราก็เปลี่ยนทิศทางก็ได้ครับ เปลี่ยนจากฝั่งบายเป็นเซล แล้วก็ดูจากแรงวิ่งปัจจุบันขณะนั้นด้วยครับ พอสมมติแล้วก็เก็บ แต่เราก็เก็บกันได้มาเรื่อยนะ เก็บบายกันได้มาเรื่อยทุกแท่งทุกแท่ง แค่เราดูแรงวิ่งเป็น พอมาถึงจุดสุดท้ายปุ๊บ เราก็สามารถเก็บยาวขึ้นไปอีกได้ถึง 700 800 จุดนะครับ ประมาณนี้ครับ เอาอีกตัวอย่างหนึ่ง วันสุดท้ายครับ วัน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 เห็นไหมครับ พอเริ่ม 14 ปุ๊บ แรงวิ่งหางไส้ได้เรื่องเลย 14 15 16 16 ไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้เราอาจจะยังไม่ออกออเดอร์ เพราะว่ามันกราฟ ถ้ากราฟไม่วิ่งเราจะไม่ออกออเดอร์ มันวิ่งแค่นี้เราจะไม่ออก เราจะรอ 17 17 วูบมาปั๊บ เริ่ม buy สมมุติว่าเรา buy ตั้งแต่จุดเนี้ย จุดเนี้ย ก็โอเค สุดท้ายถ้าเรารอได้ ผ่านมาถึงชั่วโมงนี้มันก็บินอยู่ดีครับ เห็นไหม เป็นการสังเกตแบบง่ายๆ เราไม่ต้องไปตีเส้นลงเส้นลายให้ปวดหัว แค่สังเกตแล้วก็มาฝึกฝน มาฝึกดูแรงวิ่งของกราฟทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมันก็จำได้คล่องเองครับ